ลาก อ๋อคำถามนาทีทองเหรอ มีใครส่งคำถามหรือว่าใครยังไม่ได้ส่งอยากจะเขียนมาใส่เพิ่มก็ได้นะคะ อยากเหรอ มีไหมคะเอางั้นเราจะจับแค่นี้นะคะโอ้แผ่นใหญ่ๆ คำถามจะเกรียนหรือเปล่า สักครู่ จากแก๊งพี่ต่ายนะคะ อยู่ทางไหนคะ ทางนู้นเหรอคะ ไม่เห็นหรอกเพราะมันมืด <laughs> โอเคถามมาอย่างนั้นแหละก็คือว่าเขาถามมาว่า เมื่อไหร่จะผอมรอมาปีนึงแล้ว คำตอบก็คือว่า <laughs> ตอนนี้ก็พยายามจะ กระชับสัดส่วนอยู่นะคะ อาจจะใช้การออกกำลังกายบ้างหรือว่าลดอาหารควบคุมอาหารบ้างนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ส่งสลัดมาให้นะคะ จะไม่ได้กินเลยเราเล่นกินสลัดก็เลยดูเพรียวลงบ้างไหมคะ แต่คนนั้นพี่โกบอกว่าไม่ มากใช่ไหม มีหลายคำถามเลยคุ้มเลยนะถามพอดีเจอน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวกันนะ คิดยังไงถึงอยากผอม เข้าใจที่คนถามไหมคะ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย ก็ เอาความจริงได้ปะ <laughs> ให้ทายดีกว่า เอางี้ดีกว่าถ้าใครทายน้ำหนักไปถูกจอยให้หมวกไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้เพราะว่า ขอเป็นบัตร 2,000 แล้วกัน <laughs> บัตร 2,000 คะตรงไหนคะฝั่งข้างหน้าใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงดี ขอบอกเลย แรง แรง58กันมาในบ้านนี่ 59 พีคนะคะคุณพี่บอกว่า58ตายคุณพี่ 52มีคนไทยถูกแล้วอ่ะ โอ้ยออกสื่อเลย53ค่ะ ทำไมต้องถามเรื่องน้ำหนักมันมีประเด็นอะไร เบื่อจริงๆคิดยังไงถึงอยากจะผอมก็อยากจะมีงานเยอะๆบ้าง เผื่อจะได้เป็นอะไรกับเขาบ้าง คนต่อไปไม่ได้เขียนชื่อมา ถามว่า ระหว่างแฟนคลับกับแฟนเพลงอยากให้มีแบบไหนมากกว่ากัน มากกว่าแบบไหนคะเพราะอะไร แฟนมันต่างกันยังไงอะ โอ๊ย แรงอ่ะก็พูดไปเรื่อยก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแฟนด้วยอายุเท่านี้เองอะนะคะก็อยากจะมีเท่าไหร่อะ เอาความเป็นจริงไหมจริงอยากมีมากแต่ป้าบอกว่ายังแต่ป้าก็จะถือลูกซองเตรียมไว้หน้าบ้านเรามีใครเดินมาหน้าบ้านเนี่ย นั่นแหละมันถึงเป็นทุกวันนี้ถึงโสดอยู่ทุกวันนี้ เรามาเข้าคำถามกันดีกว่านะคะว่าระหว่างแฟนคลับกับแฟนเพลงเนี่ยอยากมีอะไรมากกว่ากัน ก็อยากมีทั้งคู่นะคะแฟนคลับคนนี้คือแฟนคลับ ก็ น่ารักอ่ะเข้าใจใช่ไหมเรามีแฟนคลับเราก็แบบ อุ่นใจแล้วทำอะไรเราแบบทำโทรศัพท์หายก็ทวิตมาให้ความช่วยเหลือว่าควรจะทำยังไงดีนะแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคำถามที่บอกว่า พี่จอยไม่ได้คืนหรอกทำใจเถอะค่ะ บางทีเนี่ย พี่ก็ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าน้องไม่ช่วยพี่น้องก็อย่าซ้ำเติม เขาบอกคนล้มอย่าข้ามถูกน้องเขาทำตามสุภาษิตทุกอย่างไม่มีว่าอะไรไม่ผิดอะไรเลยเพราะว่าน้องเขาคนล้มแล้วน้องเขาเหยียบเลยทันที ก็เลยแบบ อยากให้อ่านกี่คำถามดีคะนาทีทอง10เลยเหรอเยอะไปมั้งเอา5ก็พอ อุ๊ยจากน้องเทวา เดี๋ยวก่อนนะ ถามว่าแบบนี้คิดอะไรกับพี่ไหมเนี่ย ถ้าเทวาแต่ว่าไม่คิดอะแต่พี่คิดนะ <laughs> ถามว่าชอบผู้ชายแบบไหนจ๊ะชอบลูกครึ่งไหมคะ เขินจังเลยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ พี่อ่ะชอบแค่ผู้ชายอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่ถ้ามาลูกครึ่งได้อ่ะก็ดี เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คำถามต่อไปนะคะ เลขที่ออกไม่ใช่ รับคิวงานบวชเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ใครถามเนี่ย ค่าจ้างก็ไม่ใช่ถูกๆนะจ๊ะ แต่ว่า500ก็ไปละ รับคิวงานบวชไหมจริงๆก็รับทุกงานเลยค่ะแต่จะให้ไปร้องเพลงอะไรคะจากใจคนรักที่อยากให้รู้อย่างเงี้ยหรอเราร้องให้พระอย่างเงี้ยหรอหรือว่าจะเสียดายผู้ชายหุยหุย คือสไตล์จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือจะไปงานบวชก็แล้วแต่จะจ้างแล้วกันนะคะ เบื่อยังคะ ยังก็อ่านต่อก็ดี คำถามต่อไปอยากรู้ว่าแก้มซ้ายมาแก้มขวามีระยะห่างเท่าไหร่คะ เดี๋ยวกันอันนี้คือเขาจะสื่ออะไรใครก็ได้ช่วยอธิบายทีได้ไหมแก้มซ้าย มาแก้มขวา มีระยะเท่าไหร่ คือคำถามเนี้ยไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ถามมานั่นแหละแต่ว่าหนูต้องขอประทานโทษนะคะ หนูตอบไม่ได้จริงๆว่าคุณพี่ต้องการจะสื่ออะไร แก้มซ้ายมาแก้มขวามีระยะห่างเท่าไหร่เอาเป็นว่าระยะปลอดภัยแล้วกันก็ถ้าอยากจะลองวัดดูก็ มาสามารถประจักษ์ได้นะคะ ก็อาจจะสากมือไปบ้างเล็กน้อยแต่ ก็ลองดูก็ได้คำถามนี้จากใครคะมีไหมคะช่วยแสดงตัวนิดนึงได้ไหมคะ มีไหมคะ แหมไม่กล้าแสดงตัวทีถามแล้วจัดหนักมาเชีย <laughs> อันนี้อะไรเอาหมดแล้วเหรอ เอาอีกเหรอเอาอีกไหมอ่ะ สรุปอยากให้เป็นไงคืออยากพูดไหมหรือว่า เอาอีกเหรอคะ เอาอีกสองคำถามแล้วกันนะโอเค โอ้ย ขอบคุณนะสวัสดีค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่ยอมพูดอ่ะโอเค อันนี้สาระนิดนึงถามว่าวีค12ความรู้สึกในใจจอยคือ วงเล็บวันสุดท้ายที่จะอยู่ในบ้าน วันสุดท้ายที่จะอยู่ในบ้านก็คือว่าจะจำได้คือแบบ มันรู้สึกโล่งไปนะพอเรามาวีค12ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราก็โจทย์ที่เราให้ทำอ่ะที่11วีคที่ผ่านมามันน้อยลงคือวีคอื่นเราจะแบบร้องเดี่ยวบ้างอะไรบ้างแต่เนี้ยร้องหมู่ไงคะแล้วก็รู้สึกสบายตัวขึ้นเวลาซ้อมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เต้นเก่งเยอะขึ้นใช่ ก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็คือรู้สึกโล่งใจหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยที่รู้สึก คิดอย่างที่แบบว่าสำคัญมากอ่ะก็คือว่า มันเป็นความรู้สึกเฮือกสุดท้ายของคนเรามันจะสิ้นชีพอะค่ะว่าเวอร์ไปปะก็บอกว่าเหมือนกับว่าเรา มันเป็นวันสุดท้ายแล้วโอกาสที่เราจะอยู่ในบ้านหลังเนี้ย มันไม่มีอีกแล้ว เราก็เลยคิดว่าเดินไป <laughs> เดินไป เปิดตู้เย็น แล้วก็หยิบมาว่าพรุ่งนี้ฉันต้องซื้อแล้วใช่ไหม แล้วก็วิ่งไปชั่งน้ำหนักน้ำหนักฉันขึ้น แต่ ไม่เป็นไรกินไปเถอะ แล้วเราก็มีปาร์ตี้สังสรรค์กันอย่างมีความสุข happy ending จะเชื่อว่าหลายคนต้องมีฉากตัวแน่ๆตอนอยู่ในบ้านเพราะว่าอาหารแซ่บมาก คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนอยู่ในบ้านเรื่องไหนของน้องจอยที่ real ที่สุดวงเล็บอีอีถามมาใช่ไหม ไม่ใช่ ในบ้านเรื่องไหนของจอยที่ real ที่สุด ต้องการจะสื่ออะไรบ้านคู่ถามมาหรือเปล่านะ บ้านคู่หลินจอย คู่ที่อันนี้เรื่องที่เลียวที่สุดสำหรับจอยคิดว่า อะไรดีอะมันก็เลียวทุกเรื่องอะถ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 หมายถึงว่าลักษณะนิสัย แหมรู้เลยมาจากบ้านไหน <laughs> คือลักษณะนิสัยจอยเนี่ยจอยก็บอกตรงว่า จอยอย่างที่บอกไว้ในวันที่จับวีนะคะว่า จะดู AF มาทุกซีซั่นเลยค่ะ ซีซั่นที่หนึ่งเฮ้ยบอกว่าซีซั่นที่หนึ่งดูมาซีซั่นเดียวอุ้ยล้อเล่นจริงๆก็ดูมาซีซั่นเดียวจริงๆก็เลยเชิญพี่วิทย์มาเนี่ย <laughs> จริงๆว่าอันอื่นก็ดูว่าแต่อันแรกอะติดเลยก็เลยแบบ เคยดูเมื่อนานมาแล้วไงคะก็เลยคิดว่า มันลืมไปหมดแล้วกับการที่แบบเขาทำตัวยังไงมีกระแสอะไรบ้างอะไรยังไงยังไงคือไม่รู้เรื่องเลยก็ ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ คือตอนนี้เราก็เดินอยู่บ้านเราก็ไม่รู้เราก็เอ้ยแบบเฮ้ย happy อ่ะพอออกมาปุ๊บเราก็พี่แฟนคลับทำคลิปให้อ่ะอะไรอย่างงี้เปิดดูปุ๊บ ดูไปมาเราเริ่มดูเดี๋ยวเราเพลงน่ารักจังเลยอะไรอย่างงี้แล้วพอดูข้างล่างไอ้แถบแดงๆที่มันขึ้นมา จอยทำไมตู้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 จัง จอยอย่างนู้นอย่างนี้คือแบบ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่ใช่น่ารักอ่ะ ก็ไม่เป็นไรวันนั้นน่ะเราก็บอกตรงๆว่าแบบ จอย ไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้นคือสิ่งที่ทำไป ไม่ว่าจะดีจะแย่ก็จริงๆก็เป็นนิสัยของจอยอะค่ะทุกวันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจะดีขึ้นแล้วแบบว่ามีคนชอบมากขึ้นที่บอกว่าตอนอยู่ในบ้านไม่ชอบจะเลยแต่บอกออกมาแล้วแบบเกลียดเลยไม่ใช่ <laughs> ออกมาแล้วแบบรู้สึกว่ารักจอยมากขึ้นแบบทำตัวดีขึ้นวางตัวดีขึ้นนะจากจะบอกจริงว่าไม่ได้วางตัวดีขึ้นไม่ทำตัวเหมือนเดิมแต่ อันนี้คือจะสลับกันแต่ว่าแบบเราสามารถเลือกที่จะแบบก็ขออธิบายตรงนี้เลยดีกว่าว่าเราสามารถเลือกที่จะแบบ วางตัวยังไงต่อหน้าสื่อต่อหน้าแฟนๆนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เฟกเรา ถ้าเราแบบ รักเราให้ความรักเราใส่ใจแล้วก็จะบอกว่า มันคือความจริง ขอบคุณค่ะ พูดยาวมากเลยไม่คิดว่าจะพูดยาว